สวัสดีครับท่านผู้ฟัง จิตใจอันเข้มแข็งและสร้างสรรค์ของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ตามปกติผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีความตระหนักรู้ในตัวตนของตนเอง และมีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถที่จะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตนเองและผู้อื่นเป็นอย่างดี ซึ่งในวันนี้เราจะมาศึกษากันในเรื่องของจิตใจของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกันนะครับ ประการแรกคือความตระหนักรู้ในตัวตนของตนเอง ด้วยความคิดอ่านที่ลึกซึ้ง เขามีความเข้าใจถึงจิตวิญญาณของตัวตน ไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนทำให้เขาสามารถตัดสินใจได้ดีในสถานการณ์ต่างๆ เพราะเขารู้ถึงเป้าหมายของตนเองและคุณค่าในชีวิต ประการที่2ในเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์หรือ emotional intelligence เขาสามารถบริหารจัดการของเรื่องของอารมณ์ของตนเองภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความกดดันของสภาพแวดล้อมหรือผู้คน เขาจะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้ที่อ่อนแอ ด้วยความเข้าใจจิตใจของผู้คนนี้เองทำให้เขาเหมาะที่จะเป็นผู้เข้าไปแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ในบางครั้งก็ต้องรับบทบาทเป็นผู้นำ เพราะเขามีความเข้าใจในผู้คนอย่างลึกซึ้ง และรู้วิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์อันดีกับผู้อื่น ประการที่3ก็คือ ความรักอิสระและชอบอยู่โดยลำพัง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นไม่ได้รังเกียจผู้คนหรือสังคมนะครับ แต่เขาชอบที่จะอยู่ตามลำพัง เพราะว่าเป็นสภาวะที่ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย และมีความคิดสร้างสรรค์ได้มากกว่าเวลาอยู่ท่ามกลางผู้คน ซึ่งมีอารมณ์ที่แปรปรวนไปต่างๆกัน บางครั้งผู้คนที่มีกิเลสมีความโลภที่มาอยู่ใกล้เขา คนที่มีความโลภมากๆ เขาจะรู้สึกอึดอัดและอยากออกมาให้พ้นจากผู้คนเหล่านั้น แม้ในบางครั้งเขาไปอยู่ท่ามกลางงานเลี้ยงสังสรรค์ ก็ดูเขาจะไม่มีความสุขนัก ถ้าเขาไปกับคนที่เขาไม่คุ้นเคย ตามปกติแล้วเขามักชอบที่จะไปสังสรรค์กับเพื่อนกลุ่มที่รู้ใจต่างหาก ประการที่4 เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก ด้วยความที่ชอบอยู่ลำพัง และมีอุปนิสัยรักการเรียนรู้ ชอบการค้นคว้าและรักการเดินทาง เขาจึงมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่เสมอ ในหลายครั้ง ในหลายสถานการณ์ที่ผู้คนพบกับปัญหาและไม่มีทางออก แต่เขาจะสามารถคิดถึงแนวทางแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใคร เขาจะมีความสามารถในหลายๆเรื่องในหลายๆด้านเช่นในเรื่องของงานศิลปะ งานเขียนงานดนตรีเพราะเขาเองนั้นมีความคิดที่ละเอียดลึกซึ้งมากกว่าคนทั่วไปนั่นเองครับ ทั้ง4ด้านที่กล่าวมาเป็นบางส่วนของลักษณะนิสัยของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่เห็นได้ชัด ซึ่งยังมีอีกหลายแง่มุมมากที่เราควรจะศึกษากันนะครับ สำหรับ ในวันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ